ก็มีเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับวัตถุอันตรายคุณวัฒนะ
อืม
ก็เรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้เข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ
ครับ
ในการที่จะอภิปรายไม่ใช่ขออภัยค่ะ เป็นเรื่องของการที่จะประชุมสภาผู้แทนราษฎร อภิปรายเนี่ยยังคงต้องรอกันก่อนกลางเดือนกุมภาว่ากันอีกที
รอสักนิดหนึ่ง ครับ
ใช่นะคะ ส่วนเรื่องนี้เนี่ยทางสสจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยเองก็มีการที่จะออกมาให้ความเห็นเช่นกันค่ะ ว่าจะมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือว่า conflict of interest หรือเปล่าสำหรับเรื่องของการที่จะให้การใช้วัตถุอันตรายในแง่อุตสาหกรรมนะคะ เรื่องนี้ทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ก็ได้พูดคุยในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรระหว่างพิจารณาร่างพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายนะคะ ก็บอกถึงที่มาและเหตุผลแหละค่ะว่าในการที่จะแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยเพราะว่าการพิจารณาวัตถุอันตรายเนี่ยซับซ้อน ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน ทั้งในและต่างประเทศที่มีความรู้ความสามารถในเชิงลึกมาดำเนินการ ก็เลยมองว่าจำเป็นต้องแก้ไขแล้วแหละ ในเรื่องของกระบวนการพิจารณาวัตถุอันตราย ให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วย ก็จะทำให้พิจารณาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็เป็นมุมมองของทางคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ ส่วนร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะแก้ไขกันไปถึงนิยามของกระบวนการการพิจารณาวัตถุอันตราย รวมถึงแก้ไขอำนาจหน้าที่คณะกรรมการวัตถุอันตราย ที่จะให้ความเห็นต่อรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบการออกประกาศ นอกจากนี้ก็จะกำหนดหลักเกณฑ์กระบวนการพิจารณา และกำหนดอำนาจของรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบ เพื่อที่จะกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไข ในการที่จะได้มาซึ่งผู้เชี่ยวชาญ หน่วยงานของรัฐ หรือองค์กรภาคเอกชน ทั้งในและต่างประเทศอย่างที่บอกกันไป แต่ว่าจะต้องเลือกคนที่มีความสามารถในเชิงลึก ที่จะพิจารณาเรื่องกฎระเบียบเกี่ยวกับการใช้วัตถุอันตรายด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็มีสมาชิกมาอภิปรายแสดงความเห็นตั้งข้อสังเกตกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสสจากจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยอย่างที่บอกไปตอนต้น ก็คือคุณชวลิตวิชยสุทธิ์นั่นเอง แล้วก็สสจากจังหวัดอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยค่ะ คุณชาดาไทยเศรษฐ์เขามองว่าในเรื่องนี้เนี่ยจะมีคณะกรรมการบางคนถูกมองว่าเอ๊ะมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าในการทำงาน เพราะว่ามีความเชื่อมโยงกับบริษัทที่ค้าวัตถุอันตรายดังกล่าว ถ้ากระบวนการพิจารณาเนี่ยมีองค์กรเอกชนที่อาจจะมีผลประโยชน์ทับซ้อน ก็มองว่าผลเสียหายเนี่ยจะตกกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยนั่นแหละค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้บริโภคด้วยนะคะ ไม่ต่างจากทางสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลค่ะ คุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรนะคะ ก็มองว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยยังขาดการควบคุมผลกระทบที่ตามมาจากการใช้วัตถุอันตราย รวมถึงเรื่องของการเยียวยาผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ถูกพูดถึงด้วย โดยทางสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวนะคะ โดยคะแนนเสียงเห็นชอบ สองร้อยห้าสิบสี่ เสียง ไม่เห็นชอบ เจ็ดสิบเอ็ด เสียงค่ะ งดออกเสียง สาม เสียง และไม่ออกเสียง สี่ เสียง โดยมีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ ยี่สิบห้า คน เพื่อที่จะแปรยติ เจ็ด วันค่ะ